กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับเนาะท่านพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ซีเมน เอฟ ซี หรือโมเมน เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะ เมื่อนี้นะครับเนาะ อุยสีย้อนย้อนหลังขึ้นไปนะครับให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามทางช่อง YouTube นะครับเนาะของอุยดาวอุดรนะครับเนาะได้เข้ารับชมนะครับรับฟังกันนะครับเนาะ หลังจากที่นะครับเนาะอุยได้ขออนุญาตนะครับเนาะ นะครับเนาะท่านผู้ใหญ่นะครับทุกสถานที่นะครับเนาะใส่การใส่งานต่างๆนะครับเนาะนะครับตามหมู่บ้านตามตำบลหรือว่า กิ่งอำเภอต่างๆทั้งสี่กิ่งอำเภอนะครับทุกสถานที่นะครับเนาะ ก็ว่าที่ใดนะครับลองมีลองเศร้าลองเสียงนะครับเนาะเมื่อนี้อุยสิมาสำรวมนะครับเนาะนะครับสิมาคลายเครียดนะครับคลายเหงานะครับ คลายร้อนนะครับและเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับผู้ที่นั่งยั่งนะครับน้ำท่วมในขณะนี้นะครับเนาะ ในเมืองไทยเฮานะครับทุกสถานที่ทุกกิ่งอำเภอนะครับเนาะหลายๆจังหวัดนะครับเนาะนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยไปแล้วกันนะครับ ขึ้นความสุขนะครับให้เป็นบ่แค้นแฟนหมอลำหมอลำพร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับแล้วคุณตาคุณยายนะครับเนาะ ลุงป้าน้าสาวน้องๆหนูๆ ทุกสถานที่นะครับเนาะนะครับ ให้ได้ฟังร้องฟังลำกันในมื้อนี้นะครับเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆยามค่ำยามแลงนะครับณเฮียนสุขบ่เพียงนะครับของอุย นั่นเองนะครับเนาะนะครับ อุยจะมาให้นะครับท่านพ่อพี่น้องได้ รับชมนะครับเสียงซ้อมๆนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจคลายเครียดคลายร้อนคลายหนาวนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ผู้บางคนบางท่านอาจจะน้ำท่วมนะครับเนาะทางอุดรนะครับเนาะหรือ ต่างจังหวัดหลายๆอำเภอนะครับอาจจะมีน้ำท่วมในขณะนี้นะครับอุยมาซ้อมเสียงนะครับเพื่อนะครับ เป็นเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะ สู้ๆนะครับ สักมื้อนึงนะครับเนาะน้ำขึ้นเพิ่มได้นะครับเนาะ มันต้องลดได้นะครับเนาะอุยก็มาสำรวมนะครับก็ได้ออกไปขายสิ่งขายของนะครับเนาะนะครับ ต่างกิ่งอำเภอนะครับที่เป็นอำเภอเพ็ญก็ดีอำเภอเพืออำเภอกุดจับนะครับเนาะอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะสี่กิ่งอำเภอหลายตำบลหลายหมู่บ้านตามสายงานโรงงานต่างๆตามท้องทุ่งนาตามโคกตามป่านะครับเนาะให้พ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินแซ่บๆนะครับเนาะในราคานะครับเนาะในราคานะครับ โรงงานนะครับตามบ้านตามท้องทุ่งนาผู้มีก็ลดได้โอนได้สแกนได้นะครับเนาะบ่ว่าหลายใหญ่ห่างนะครับเนาะตัดไปทั้งร้องทั้งรำให้พ่อพี่น้องได้ฟังร้องฟังรำกับคิดฮอดสาวฟังลำนะครับหรือคิดฮอดพ่อพี่น้องนะครับผู้ในการค้าการขายนะครับของเอโดยดีเสือมากกันแหละนะครับเชิญครับ โจโจพี่น้องครับทางโทรศัพท์กันแหละนะครับนี่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี หรือโมเมนต์ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับหรือโมเมนต์ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยได้เขารับชมรับฟังกันกันแล้วครับ กันแล้วกัน นะครับสลับในคำขึ้นนี้กันแล้วกัน โอเคครับ ถาเศร้าจังหน่อยพี่น้องถาเศร้าจังหน่อยนะครับเนาะนะครับ กับคิดฮอดสาวฟังลำนะครับเนาะนะครับเชิญครับ ฟังร้องฟังลำนะฝนกำลังตกย้อยๆพี่น้องนะครับ ละแสบหัวใจปานไฟ จริง อายยินถึงวิธีบ่เห็นเจ้าตกใจบ้าม อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวนอหนุ่มน้ำตาบานช้ำทรงพี่ชาย เอ้ย หน้าเวทีบอนนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวห่างเครื่องมาหลายงาน ว่าเจ้านี้บอกคืนบ้าน เอาย้อนฟ้อนซอยกันเด้อสุขเนื้อฟ้ามีแต่แดดกับผลสุขนะพ้นกินเที่ยวแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจจากพี่จากน้องพี่หมอแคนแฟนหมอลำหน้าเวทีหน้ารถแห่ทุกๆท่านกันเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อพี่น้องทั้งสี่เกียมเภอ ที่มี ให้เอนะครับในการอุดหนุนในการค้าขายมีไว้กินดีๆเสือมากขอบคุณหลายๆเด้อนะครับมา ยกมือกลับมาร่วมกันบนบันห้องอีกทีฟังพบคนดีหน้าเวทีแม่นปีก่อนมาไอออกมารำอยากย้ำคำเคยสัญญาก้มส่องมองหาเจ้าคงบ่มาฟังลำ มา หนีไปกำไปทำมันใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวหนีไปกำไปทำมันใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวเย็นลมหนาวปันสาปันฝนนี่ไปสนอยู่สายทำไมเจ้าบอกมาฟังรำถือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ตินบ่คืนเพื่อชีวิตบ่สิทธิ์ได้ปองคนห้ามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีอะไรเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจละกำหัวใจไอ้ชอบคิดฮอดแต่สาวฟังลำให้นอสิมาเคยดำหัวใจหมอรำช้ำโตม มา เย็นลมตองสตาขมองอมองกลุ่มเอานี้เย็นลมตองสตาขมองอมองกลุ่มเอานี้นะวิธีสาวค่อยคิดแต่แฟนกูบนังงามเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเบาหยอกแต่กะหูอยู่ดอกว่าแฟนพี่เพิ่นเฮืองฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำคนพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ่งที่เคยฟังลำมา สั่งคำเปิดน้ำเสียงลำลองสั่งคำเปิดน้ำเสียงลำลองเป็นทำนองละที่หนอดแฟนเก่าพอผู้สาวละมาเจ้านาหานใจใหญ่แห่งห้องหาคือถึงบาตาผสมรอยยิ้มเปลี่ยนอยากหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ ออกลำยำได้ หัวใจช้ำคิดหอดสาวผู้ฟังลำ อีหลี เด้ เอาอีกจักรอบกันแล้วนะครับ อีกจักรอบนะคงสิเป็นนะครับ โอกาสหน้ากันแล้วนะครับโอเอนะครับเนาะดาวอุดรกันแล้วนะครับอันนี้ซ้อมๆเสียงเด้อนะครับเนาะครับ มาขึ้นความสุขความบันเทิงนะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะผู้นุนในการค้าการขายด้วยดีเสมอนะครับเนาะเมื่อนี้ก็จะมานะครับเนาะ ตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับเนาะเมื่อนั้นก็ได้สอบลงไปคลิปก็ได้ลบนะครับเนาะนะครับรวมไปถึงได้มาขออนุญาตนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับทางซีกิ่งอำเภอนะครับในการค้าการขายนะครับเนาะหลังจากวีพักรักษาตัวได้ทำงานก็ก็แก้ทางบ้านนะครับเนาะที่พ่อพี่น้องได้ชมทางสตอรี่นะครับที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับฝากไว้จะน้อยก็แล้วนะครับ เพิ่งได้ขายของสองสามมื้อนะครับเนาะนะครับสามสี่มื้อนะครับอุยนะครับเนาะหลังจีหลังจากที่ ได้พักรักษาตัวแล้วก็ทำงานทางบ้านนะครับได้เพิ่งได้ขายของนะครับเนาะอันนี้คือนะครับอุยมา ขึ้นความสุขความบันเทิงนะครับให้พ่อพี่น้องผู้น้อยการค้าการขายลงถึงพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามเพิ่มทางช่อง YouTube นะครับเนาะเสียงอาจจะ ซาซานะจะหน่อยนะครับเนาะเพอตอนนี้นะครับณตรงนี้นะครับเนาะ ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ กำลังนะครับเนาะ แต่ฟังเสียงสอมนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะนะครับ ว่าเสียวจะรอบนึงนะครับเนาะคงจะเป็นโอกาสหน้านะครับเนาะนะครับพอพี่น้องอย่าไปอินกับเสียงสอบนะครับของอุยนะครับเนาะช่องโกช่องรังนะครับอุยดาวอุดรนะครับเนาะก็มีนะครับสำหรับบทเพลงคิดฮอดสาวฟังลำนะครับอาจจะมีสองคลิปนะครับเนาะอันนี้คือช่องใหม่นะครับเนาะอาจจะไม่มีคิดฮอดสาวฟังลำนะครับเนาะ แต่ว่าก็เป็นช่องใหม่ของอุยดาวอุดรเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับที่พอพี่น้องได้ติดตามนะครับเนาะคนลงคนก็ติดตามพร้อมอุดหนุนในการค้าการขายพร้อมนะครับเนาะคนลงคนก็ เอื้อนนะครับคนสื่อจริงสว่างซอยอุยนะครับเนาะอุยก็ได้อยู่นะครับกับพ่อพี่น้องนะครับค้าขายนะครับ ได้ทำการทำงานนำนะครับทางบ้านทางเรือนนะครับเนาะนะครับทางเฮียนสุขประเพียงของอุยนะครับก็ถือว่าพ่อพี่น้องนะครับได้อุดหนุนนะครับโดยดีเสือมากอะห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับสำรวมเมืองเหลียวนะครับเนาะขอขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับเนาะ หลายๆกันแล้วอันนี้คือซ้อมๆเสียงนะครับ มาขึ้นความสุขหรือมามอบความ บันเทิงนะครับเนาะ ความสนุกสุขสำราญนะครับให้พ่อพี่น้องได้ฟังกันเพื่อคลายเครียดคลายร้อนคลายหนาวนะครับเนาะผู้น้ำท่วมอยู่กะขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ สักมือหนึงนะครับน้ำท่วมได้นะครับเนาะอาจจะเป็นกิ่งอำเภอต่างๆต่างจังหวัดนะครับน้ำน้ำท่วมในขณะนี้หรือจะเป็นทางอุดรนะครับเนาะจะเป็นกิ่งอำเภอเมืองน้ำท่วมคอท่วมน้ำอยู่ในขณะนี้น้ำขึ้นได้นะครับมันต้องลดได้นะครับเนาะโอ้ยก็ขอให้นะครับน้ำลดไวๆนะครับเขาของพ่อพี่น้องที่ได้ทำการเกษตรไว้นะครับเนาะ ก็สิได้อยู่ได้กินนะครับได้เขาหลายๆเหมือนเดิมนะครับคือจังอุยนะครับเนาะได้ลงคลิปไปที่ผ่านมาแต่ฝนพันได้ตกลงมาเล็งๆในขณะนี้ ทางอุดร ที่มันตกหนักๆในขณะนี้ก็แล้วนะครับเนาะนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับเนาะอุยนะครับเนาะจะขออวยพรพระพันนานะครับเนาะให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี หรือพ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายท่านพ่อพี่น้องผู้ได้อุดหนุนในการค้าการขายหรือท่านพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี พวกเขารับชมติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ร่วมไปถึงนะครับเนาะติดตามทางช่อง Facebook ของ โอ เอ นะครับ โอ เอ โอ เอ ดาวอุดรนะครับโดยดีเสือมาขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้ออย่างมากล้นอย่างมากมายกันแหละนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี่โอเอขอให้พ่อพี่น้องจงนอนหลับฝันดีนะครับเนาะ วันที่สิบหกวันที่หนึ่งนะครับ ขอให้นอนหลับฝันดีเห็นสองสามตัวแดงๆหกตัวแดงๆนะผู้ฝันดีก็บอก พี่น้องข้างบ้านข้างเรือนเด้อนะครับเนาะจะได้โชคได้ใช้น้ำกันได้เงินได้คำใส่น้ำกันนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยกันแหละนะครับโอเอกะ บวลายใหญ่ห้างครับสุดท้ายท้ายสุดนี่อุยจะขอยุติคลิปนี้ไปประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับเนาะอุยขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับท่านพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องผู้หน่วยการค้าการขายทางซีกิ่งอำเภอนะครับเนาะทุกๆท่านโดยดีเสือมาในการอุดหนุนในการค้าขายนโยนกินของอุยโดยดีเสือมาขอบคุณขอบคุณในหลายสลับคำเพื่อนี้ขอให้พ่อพี่น้องจงนอนรับฝันดีราตรีสวัสดิ์ในทุกๆคืนทุกๆวัน ตลอดปีตลอดไปกันแหละนะครับกราบสวัสดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านนะครับลำลำรวยๆมั่งมีที่สุขนะครับเนาะถือหวยเลขเบอร์ในมือข้างหน้าวันข้างหน้าต่อๆไปหรือตลอดปีตลอดไปกันแล้วนะครับโอเคครับผม เป็น สิบเอ็ดนาทีพอดีนะครับเนาะนะครับ ครับโอเคครับ นอนหลับฝันดีเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผม กราบสวัสดีครับงามๆกันแล้วกันอีกครั้งนะครับ